สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมชื่อนายภานุพงศ์รัตนตระกูล ชื่อเล่น ครูหนุ่ม ผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์คำพยานล่าสุด ในปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชีวิตในวัยเด็กของผมเหมือนกับเด็กทั่วไป ที่ชอบเล่นซุกซนอยู่กับเพื่อนๆ ผมชอบปั่นจักรยาน ชอบทำของเล่น ชอบสำรวจ อยู่ในครอบครัวที่เป็นครอบครัวข้าราชการ และเป็นชาวพุทธ ตอนเด็กผมเคยบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ผมเคยประสบอุบัติเหตุที่ร้ายแรงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพลัดตกจากต้นไม้ศีรษะแตก การจมน้ำที่ไปเล่นน้ำตกพลิ้ว มีรอยบาดรอยแผล จักรยานล้ม มอเตอร์ไซค์ล้มขีดข่วนมากมาย ตอนเด็กๆที่ผมได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าครั้งแรกจากเพื่อนบ้านที่เป็นตากับยายที่เป็นคริสเตียนที่ได้ตัดผมแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าได้ไปอยู่คริสตจักรเด็กที่คริสตจักรนาซารีน เป็นเวลาประมาณปีสองปี หลังจากนั้นผมได้หลงลืมและได้ห่างไกลจากพระเจ้า ไปแต่งานคริสต์มาสแต่ไม่ได้ไปนมัสการที่คริสตจักร จนมหนึ่ง ผมมีลูกพี่ลูกน้องที่เป็นคริสเตียนได้ชวนไปที่โบสถ์ ที่โบสถ์ผมรู้สึกเหมือนพระเจ้าเรียกและให้กลับมาหาพระเจ้า ผมมีความทรงจำดีๆหลายอย่างที่ตอนเด็กๆเคยอธิษฐานเคยพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน ผมจึงได้กลับมาเชื่อพระเจ้าตั้งแต่มหนึ่งเทอมสอง ตอนมัธยมต้นผมมีวิกฤตการณ์ของชีวิตอย่างหนึ่งก็คือผมเป็นโรคทางสมองที่ฟุ้งซ่านนอนไม่หลับมีความเครียดคาดหวังสิ่งดีและความสำเร็จทุกอย่าง จนผมดรอปการเรียนไปประมาณเกือบเดือน เกรดเฉลี่ยผลการเรียนที่เคยได้เกรดสามกว่าๆก็เหลือแค่สองกว่าๆผมท้อแท้และผิดหวังในชีวิตมาก แต่ผมได้รับการช่วยเหลือจากทั้งครอบครัวพ่อแม่เพื่อนแล้วก็พี่น้องที่อธิษฐานเผื่อแล้วก็ช่วยประคับประคอง พอตอนม.ปลายผมได้เลือกเรียนในสายศิลป์ภาษาทำให้ผลการเรียนในวิชาภาษาอังกฤษผมดีขึ้น คณิตศาสตร์ก็เริ่มดีขึ้น แต่ผมไม่ถนัดในวิชาคำนวณ คณิตฟิสิกส์ชีวะ แต่พระเจ้าก็อวยพรให้ผมได้หัดเล่นกีฬาปิงปอง แล้วก็ทำให้ผมตั้งใจเรียนในม.ปลายมากขึ้น ทำให้ผมมีเกรดเฉลี่ยเป็นแถวหน้าของห้อง และก็ได้ทุนการศึกษา พอได้ถึงชั้นม ห้า ม หก ผมได้เตรียมเอนทรานซ์เพื่อเรียนต่อในมหาวิทยาลัย พระเจ้าก็ตอบอธิษฐานผมให้ได้ติดในทั้งสองคณะ หนึ่งก็คือคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ได้การศึกษาพิเศษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นนักศึกษาทุนครูพันใหม่ ทุนการศึกษา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อเทอม และผมก็ได้เลือกการศึกษาพิเศษ หลังจากที่ผมได้เรียนที่การศึกษาพิเศษ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นนักศึกษาทุน ผมก็ได้พัฒนาตนเองหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การพูดในที่ชุมชน การเล่นกีฬาและซ้อมกีฬาร่วมกับทีมมหาวิทยาลัย การไปทัศนศึกษาในต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑล ประเทศเวียดนาม การไปเชียงใหม่ และผมก็ยังมีปัญหาสุขภาพในหลาย ๆ ครั้งที่มีความเครียดและมีความสับสนกับชีวิต ได้เข้าไปโรงพยาบาลและได้รับการรักษาแบบ เอ็ม อาร์ ไอ การกระตุ้นไฟฟ้า ทำให้ผมมีความคิดและมีปัญหาในการเรียนและการลาหยุดบ่อยครั้ง หลังจากที่ผมจบการศึกษาพระเจ้าได้อวยพรให้ผมได้บรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วยที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย และผมก็ได้รู้จักเพื่อนพี่น้องที่น่ารักที่ดูแล ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานและพี่น้องในคริสตจักรและพี่เลี้ยงที่นำและแนะนำในการเข้าไปอยู่ในคริสตจักรในการใช้ชีวิตและรับใช้พระเจ้า จนพระเจ้าได้นำและจัดเตรียมให้ผมได้ย้ายโครงการครูคืนถิ่นรอบแรก กลับมาที่บ้านเกิดมหาสารคาม เพื่ออยู่กับครอบครัวพ่อแม่แล้วก็พัฒนางานต่อไปในตำแหน่งครูคศหนึ่งที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันผมเป็นครูที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม เป็นผู้ช่วยหัวหน้าห้องร่างกาย มีนักเรียนที่น่ารักดูแลแปดคน มีเพื่อนร่วมงาน มีพี่น้องอยู่ในแคร์ยังโปรที่รับใช้พระเจ้าและ มีความสุขที่ได้ชื่นชมยินดีที่เป็นบุตรของพระเจ้าและเป็นชาวสวรรค์ พระเจ้าอวยพรให้ผมได้ใช้รถเก่าของแม่เป็นรถยานพาหนะในการทำงานและในการเดินทางที่ต่างๆ พระเจ้าอวยพรให้บ้านหลังใหม่ของผมที่สร้างนั้นได้อยู่กันอย่างมีความสุขและมีความปลอดภัย มีทั้งสถานที่ซ้อมปิงปองที่ผมชอบ มีโต๊ะสนุกเกอร์ มีสนามหญ้า แป้นบาส และพระเจ้าให้ครอบครัวของผมอบอุ่น พ่อแม่เกษียณแล้วก็ได้มีความสุขในการดูแลหอพักและดูแลชมรมผู้สูงอายุ ประสบการณ์ที่ผมเฉียดตายและวิกฤตการณ์ในชีวิต มันเป็นแพลตฟอร์มที่ผลักดันให้ผมได้เป็นพยานกับคนที่มีปัญหาสุขภาพ ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน และทำให้รู้ว่าจากเด็กน้อยคนหนึ่งที่อ่อนแอ และล้มเหลว ก็ได้พระเจ้าปูทางให้เป็นครู และมีศักดิ์ศรีที่เป็นบุตรพระเจ้าและเป็นข้าราชการครู เพราะพระคุณพระเจ้าทำให้ชีวิตผมมีสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ จึงอยากหนุนใจให้พี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้อธิษฐาน ต้อนรับได้ศึกษาเรียนรู้จากสื่อต่างๆ อ่านพระคัมภีร์ไปโบสถ์ แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าที่ผมเชื่อจะเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ในชีวิตของท่านด้วย ขอบคุณพระเจ้าครับ